ครับ
นี่นี่
นี่นี่นี่คือ ลายมืออาจารย์ปั้นนะฮะ พ่อเลิศอายุเท่าไหร่แล้วครับพ่อ
เจ็ดสิบสาม
จะอ๋ออ่อนกว่าพ่อหน่อยนะฮะ นี่สองสองท่านนี้ ที่ที่สักกับอาจารย์ปั้นนะครับวันนี้ผมมาทำประวัติเพราะว่า เก็บไว้ให้ลูกหลาน นะฮะ
โอ้ยไม่มีแล้วมีแค่เราแค่
เออ
คนเชื่อตายห้าหมดไปแล้ว
ตายหมดเลยคนสัก
เอาใคร
คือคือเขา
มีเราแค่สองคนนี่แหละ
ครับ
มาดูบ้านอาจารย์ปั้นเลย
อ๋อ
มันเนี่ยเป็นส่วนไปหมดแล้วไปตั้งซื้อไปเบิกส่วนต่อ
ครับ ครับ
อ๋อที่ของอยู่
เออที่เขาก็พี่มิตรกับใครนะครับ
เฮ้ย
ที่อะไร
ของพี่ทึก
ครับหมู่แปดพงสวายมีสองท่านนี้ที่เหลืออยู่ เป็นลูกศิษย์อาจารย์ปั้นนะฮะ
วัยรุ่นไงเนี่ยสมัยวัยรุ่นไงเนี่ย
ครับ
นี่
ยุค
ได้ได้น้อยสู้ไม่ไหว
ได้ได้เนี้ย
เจ็บ
อ๋อ
ไอ้พวกนั้นมันนั่งทับไอ้ที่ไอ้บอลมันนั่งทับ
ครับ
เที่ยแต่หงได้ห้าไปแล้ว
ไอ้นั่นได้เยอะหน่อยป้า ไอ้ห่าแล้วมันเหนื่อยซ้ำ
ครับ อ่ะ
นี่ไม่ขึ้นเลยเนี่ยบอกเลย
ครับขอบคุณทุก
โอ้ยมันก็กรอกน้ำไปอีก
ครับโอเค
กรอกไปเรื่อยแล้วก็ต้องลองเครื่องเรื่อยน้ำไม่ออกก็ต้องกรอก
ก็
ไอ้นี่ยกกัน
พอดี
ไอ้แกสักแกไม่ต้องมาวาดรูปวาดอะไรมาถึงก็ลงเข็มจึ๊กจึ๊กจึ๊กเอาเลยเนี่ยทุกที่
ไม่ต้องว่า ไอ้มหา เรื่องกับคุณแพทย์ไม่ได้จิ้ม
อืม อืม อืม
ตรงนี้เดี๋ยวเจ็บบุกกุกกุกกุก
โอ้โหดูข้างนั้นเนี่ย
กูจะเอา ก็จะเอาสารจิ้มไปทีมันเรื่องเรื่องเรื่องไป แต่หัวหน่อยไม่ไม่มีนะ
อืม
หัวหัวมันลบกันได้ยังไงวะ
อืม
หัวก็ไม่มี
อ่า
อาจารย์ปั้นถ้าพ่อมียันหมู่ทองแดงไหมมีไหมแกไม่ได้
มีแต่พวกหนุมานเนี่ย
อืมหนุมานได้ก็ไม่ได้
อนุมาน
หนุมานได้ใจโพง
อืมไอ้ลิงลมเลยเอา
ลงไม่
ลิงลมพี่แจ๊ ไอ้ตอน ฝันนาคนะ ข้าววิ่งโดดมันจะค่อย ไอ้นั่นเออไม่ใช่ไอ้นั่นมันที่ทันก็ซัก หัวใจมันได้ โอ้โหรถรถเดี๋ยวส่งกระสอบแล้ว โดนน้ำตูมโอ้โหกองนะ คุณนึกว่าไปทางไง ลอง
พ่อครับหัวใจปลาไหลเผือกปั้นเหมือนกันไหมเอาเหมือนกันนะฮะพ่อ
โอ้เนี่ยตีนยันตรงนี้ อีโต อีโตเนี่ยมัน
อืม
ยันหลังไป ไป เหลือป้าบโอ้โห
โอ้นี่ปวดปูดอยู่นี่มาอะไร โดนกันเยอะนี่ สักเสร็จใช่ไหมเราจะถอย เรียกเรียกเขานี่ไอ้เราก็ไม่รู้นึกว่าจะเรียก
บาง
ไปให้อะไรนะ
บางคนโดน
หันไปคว้ากระดาษเลยโอ้โป๊กกระดาษแตกแล้ว
บางคนโดนเล็กสักนะ โอ้อย่างนี้เลยแข็ง โอ้เล็กสักยาวประมาณนี้นะ กลมๆ
อาจารย์ปั้นสายเหนียวแล้วครับพ่อเหนียวเลยนะ
คน
แล้วแต่คน ครับขอบคุณเท่านี้ครับขอบคุณพ่อทั้งสองนะครับ ครับครับผมขออนุญาตไปเผยแพร่นะครับเป็นความรู้นะครับ